มี
เออกูเป็นพยาน
หลักฐานมี เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครใครหมดที่หลังโดนนะเว้ยแก้วละร้อย
เออ
โอเคไหม
แก้วละร้อยเหรอ
กูถ่ายวิดีโอไปเป็นหลักฐานแล้ว
แล้วใครนับ
นับนับเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยวกูจะนับหนึ่งถึงสาม
นับเท่าไหร่
ช่วงแขนช่วงแขนหัวอยู่ช่วงแขนเออ
พอ เออเอา อ่า อ่า
เออ
เอาหนึ่ง สอง
สอง
สาม ไม่มีแกล้งไม่มีแกล้ง
ใครเป็นหวัดวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยปลาเปล่าว่ะแพ้
เฮ้ย
ก็แพ้
ไอ้ท็อปแพ้
อะ
ไอ้ท็อปแพ้
มึงแพ้มึง replay มึง replay
มึงไม่มีการ replay แล้วมึงแพ้
มึงแพ้เปล่าแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้เปิ้ลชนะ
ไปเยี่ยวกูก่อน
จบ
กูว่าอย่างมึงแหละเฮ้ยแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เออ
กูขอ replay ได้ไหม
มึงไม่มี replay แล้ว
โอ้แม่งกั้นหายใจเลยเฮียแม่งบุหรี่หรือไม่ลงอะ
เย็ดแม่
สักขีพยานรวบรวบตัวเอ้ยรวบรวบ
เดี๋ยวโอ้เมื่อกี้หมด กูว่ากับมึงกับกูหมดพร้อมกันนะ
เฮ้ยไม่ไม่พร้อมกันมึง
เออไม่
ไม่พอไม่พอ
เอาเหรอ
หมดก่อน
ใครหมดก่อน
เปิ้ลชนะ
ไอ้เปิ้
มึงแกล้ง
เปิ้ล
ลไอ้เปิ้ล
กูปุ๊บอืมทำไปดีหลอกกูตาม
ชนะ
แล้วกูกูปัดกูกูสำลักอีกอยู่ที่กูตลก
มาดีเลย
มึง replay ดิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่มี
ไม่มี replay
เฮ้ย
เพ
แล้ว
เฮียร้อยหนึ่งจัดมา
ไอ้แม่มัน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันมันแพ้แล้วมันแพ้แล้วแพ้แล้ว
อ๋อนัดชงนัดชงนัดชง
อะไรหมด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 ช้างหมด
ชงเลยชงเลย
แพ้แล้วมันแพ้แล้วแพ้แล้ว
ลีโอลีโอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเรียวของมึง
เฮ้ยเดี๋ยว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 ดิ
มึงกับกูไปเยี่ยก่อนเถอะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งไม่เกี้ยกูพูดจริงนะเว้ย
เดี๋ยวเพิ่งพูดไปเยี่ยก่อนเถอะ
เปิ้ลชนะ
กูชนะเออกูชนะ
เปิ้ลชนะโอเคไหมจบ
หลอดตัน
ไม่เกี่ยวกับหลอดเลย
ไปเยี่ยวไหม
หลอดมึงโล่งกว่า
ไม่เกี่ยวเลยมันไม่เกี่ยวอะไรกับหลอดเลย
อย่า อย่าเรื่องมาก
กูมีช่วงงอตรงนี้ไงมันฉลาดมันอยู่ตรงกูโง่กูงอ
เอาแล้วมึงบอกหางอไหมล่ะ
มันออกมามันติดโค้งมันติด
เออ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มึงมึงหา
slope มันติด slope
มึง มึงถามหาหลอดงอทำแปะมึงเหรอ
หลอดมันน้อยกูชอบหลอดใหญ่
ไม่เกี่ยว
รอบหน้าขอหลอดใหญ่ ได้ไหม
เอาหลอด
มันหมดแล้วมันไม่มีหลอดใหญ่
เอาหลอดชาไข่มุกอะให้มัน
แต่กูพูดจริงว่าปวดเยี่ยว
เฮ้ยผู้ชนะชูมือหน่อยครับผู้ชนะเลย
เอ้ยถ่ายไว้ไหนแล้วมึง
เย้
ใครไปซื้อมึงไปซื้อมามันเดิมชุดเดิมช้างขวดดีโอขวด
ถ่ายจากกล้องกล้องเออนั่นแหละ แล้ว อ่าชูมือชูมือหน่อย
ชูมือหน่อยครับผู้ชนะชูมือหน่อยครับ
แม่งโกงไอ้เหี้ย
โอ้มึงอะโกงมึงอะแค่โกงแค่เขา
ไปเยี่ยวไอ้เหี้ยปวดเยี่ยว สัตว์แม่งโกงกู
มึงโกงแต่ตบหัวแล้วแต่
เออมึงโกงกูก่อน
เทคหนึ่งคัทหนึ่ง sex scene
เริ่มเริ่มใคร
กินเบียร์หนึ่งแก้ว
เฮ้ยตังเปียกแล้วน่ะตังเปียก
ใครตามากเลยนะ
ตังเปียกแล้วด้วยหนึ่งร้อยบาทเดิมพันสูงให้ชูเงินหน่อยชูเงินหน่อย เนทเค ลง YouTube พรุ่งนี้เดี๋ยวแท็กให้